เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุด นะฮะ อันยอง อันยอง โคตรหล่อ ทำอะไรกันอยู่เพื่อนๆได้นอนบ้างยัง เมื่อคืนนอนไปหน่อยนึงนอนไปไม่หน่อยนะครับนอนเป็น <laughs> นั่นอยู่ ทำงาน ทำงาน <laughs> ทำงานก็อ๋อดีดีดี หายใจเป็นเรื่อง ปกตินะครับ <laughs> ใครที่ตอบหายใจอยู่ก็ <laughs> ฟิวเจอร์ ทำงานนะครับตื่นตี 3กำลังจะนอนมีคนมาไลฟ์ดีครับไม่ต้องนอนนะครับเดี๋ยวค่อยดูย้อนหลังก็ได้อารมณ์ดีเป็นอารมณ์ดีที่จริงๆมันมีอารมณ์เครียดผสมอยู่นะครับ <laughs> มันเป็นแบบมันอยู่จุดที่แบบ อยู่จุดที่ <laughs> ผมเชื่อว่าหลายคนทำไม่ได้อะคืออยู่จุดที่แบบ <laughs> แม่งเอ้ย ไม่ต้องพูดนะครับชาลี <laughs> สบายเลยแหละนี่วันนี้มา รีวิวเก้าอี้นวดนะครับผมยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ให้มาฟรีนะฮะ ดูหน้าเด็กดิเอาจริงถ้าพูดถึงว่าแบบเราไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วผมแบบเปิดไลฟ์มาเป็นคนที่แบบใช้ฟิลเตอร์แบบนี้เลยผมว่าเพื่อนๆก็ดูไม่ออกนะ แม่งเก้าอี้นวด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะ วันนี้ก็ เดี๋ยวถ้าช่วงประมาณตอนบ่าย 3บ่าย 4อ่ะเรา จะมาสอนแต่งหน้าเนาะ แบบออกไปเที่ยว แต่งหน้า ออกไปเที่ยวแต่งหน้ากินข้าว ก็ ดีใจที่ได้คุยกับทุกคนวันนี้ คิดถึงทุกคนจังเลย ทุกคนน่ารักจัง แอบบี้ก็จะมาบอกว่า แอบบี้วันนี้ก็ วันนี้แอบบี้ ของแท้ กำลังจะท่องวิทยายุทธเลย <laughs> ดูคนเปิดแซวไม่มีทุกคนของแท้ <laughs> ยุทธจักรได้จบลงณเท่านี้ เอ้นี่ปุ่มอะไรอ่ะ
ความสุขนะ
เหมือนกันต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อน
ขอให้มีความสุข
ให้พูดกันเลยแต่ก่อนเนี่ยผมจะบอกว่าผมจะเข้าไปเนี่ยแล้วก็พูดว่าขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขทุกวันใครอยู่บ้างใครเคยอยู่ในช่วงที่ผม เข้าไปคุยแล้วก็อะไรวะ
ชาลี
แล้วก็พิมพ์ยา
คุณชาลีlisten
ยา
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะวันละครั้งเราเจ้าจะเป็นยังไง ไปว่าเธอไม่ต้องกังวลนะ
แปลว่าอะไรวะ <laughs> ฮะ แปลว่าอะไรวะ
นี่กับ
again slow
ที่เธอทำมาสังก็จะตกมันใจใจเหมือนเดิมนะ
เข้าใจได้ slow ได้ป่ะ slow
อืม
ไม่ you again slow slow ได้ป่ะ
คุณส่ง with you
ก็มีเหตุผลอยู่
คุณส่ง with you โอเค
again ได้ป่ะ please again again you
Again?
again again slow slow
Again?
อืม เข้าใจ
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารักของเราจะเป็นยังไง แต่ว่าเธอไม่ต้องกังวลนะ
เฮ้ย สำเนียงจังหวัดอะไรวะเนี่ย
นี่กับข้าวทำเดิมๆที่เธอมา ฉันก็จะต้องมันใส่ใจเหมือนเดิมนะ
คนตาย นี่มันคนตายนี่
Yeah.
ทำไรอยู่
Yeah. ทำไรทำไรฉันทำไร You song.
เออพูดภาษาใต้ด้วย ไม่รู้ว่า <laughs> อ๋อเพลงกูเองนี่หว่าเออ โคตรน่าสงสารเลย เออนักเลงนะครับเราได้มาดูนักเลงนะครับ เฮ้ยผมชอบมากเขาทำเสียงเปิดก๊อกน้ำเหมือนมากนะครับผมตึงโป๊ะโต๊ะ โคตรจ้าบเลย เออ อ่า เออคนใต้ เออ ดีเมื่อวานยิงไปกี่ลูกอะครับเนี่ย ไม่น้องแล้วนี่ก็แก่แล้ว นี่โอดแล้ว you 40 yeah old how old are you
40.
You 40 เขาไม่ใช่32นะเพื่อนๆ40 40แต่หน้าเด็กเฉยๆใครไปเข้าใจ32หลอกใครไปเชื่อก็แย่แล้ว40 40
40.
เออ
อ่า30 35 35 win.
35แต่ว่าหลายคนใครไปนึกว่าอายุเท่าไหร่กัน35แล้ว อันนี้แก่แล้วผมเลยบอกว่าคนนี้ไม่ใช่เด็กนะครับผมคนนี้แก่แล้ว
<laughs>
35แต่ว่าก็ดูสภาพแบบที่เราเห็นกันนั่นแหละเออ พี่ my friend think you 25เข้าใจ
25 finish my win. Think
เนี่ย ข้อ
you fan think you fan think
ข้อเสีย เออ
for
my friend think you แบบโอด25
years old my age.
เออแต่จริงๆ you อ่ะ40
40 win.
เออ ไม่ใช่40 win อีก5 ปีก็40ผมขออนุญาตพูดภาษาไทยไปเยอะเพื่อนๆก็แปลกันไปนะผมชอบนี่แบบว่าพูดภาษาไทยนะ Today happy happy ไหม
Yeah, Charlie family and Thailand family.
เออ
And so
ถามหน่อยเมื่อวาน yesterday เหนื่อยป่ะร้องเพลงทั้งวันทั้งคืน 35วิน35อ้าวสรุปวิน35หรืออายุเท่าไหร่อ้าว again how old are you?
อ่าเอ่อ
คุยและเรื่องเดียวกัน
ฉันอายุฉันอายุ33ปี
33 ปี
เกาหลีเกาหลีอายุ33
อะไรวะ ผมผอมแบบนี้แข็งแรงนะครับผมจะบอกให้นะครับไม่ต้องไป ห่วงเขานะครับผม เราอะไรนะ before 2 weeks ใช่ไหมที่เขามาไทยแลนด์อ่ะ
อืม yeah.
Before yes before คือคนเนี้ยมาไทยเมื่อประมาณ2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะเพื่อนมาก่อนหลายๆคนที่มากันช่วงสงกรานต์ด้วยนะเขามาก่อนแล้ววันมาเนี่ยคือเขาลง airport อ่ะ you outside airport you แบบ have sunglasses แบบเท่มากเลยผมจะบอกให้ว่า โคตรเท่เลย เนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่อง ดีน่ะไอโทรศัพท์ผมสั่นไม่ใช่อะไรนะเพื่อน นั่นแหละ จำได้ตอนลงเครื่องบินผมจะบอกว่าโคตรเท่เลยนะครับ ท่าแบบ แล้วก็มีแว่นตาแบบเท่ๆด้วยไม่ค่อยเหมือนใครชงชุดอะไรนี่คือบอกก่อนว่าเขาใส่ก่อนหลายคนมากเลยนะเพื่อนๆ Hey today I want one song good good แบบ good จริงๆแบบไม่กวนติงเพราะว่า วันนั้นเมื่อวานกวนติงมากผมนี่คือพาเพื่อนๆบุกไปแล้วคือประเด็นคือพอพาบุกไปปุ๊บตั้งใจร้องแบบกวนติงแต่ในความการร้องกวนติงเนี่ยเพื่อนๆยังบอกว่าโอ้เขาร้องดีแล้วผมคือตอนแรกแบบอ้ายแต่เดาไว้แล้วแหละว่าพอจบไลฟ์ปุ๊บต้องกลับมาร้องดีกวนติงมากๆเลย ขำอะไรวะเข้าใจไหมเนี่ย
ซื้อแว่นกันแดดอันนั้นที่ร้านปลอดภาษี
อ่า
음.
ใช่อ่ะต่อผมนี่ ท่องวิทยายุทธอยู่แล้วนะครับผมความกลัวเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองนี่ one song one song for อะไรไม่รู้เพราะว่าน่าจะร้องไป 100 song แล้วเมื่อวานเออ
One. Okay.
One song ปุ๊บเดี๋ยวไป ทำงานแล้วมาทักทายเพื่อนๆ
Okay.
ให้อ่ะขอไอ my friend want listen นั่นอะไอที่ just now my song อะ
You song?
my song อะ อ่า just now you sing a song my song อะ
My song?
My song my song my song อะ
찰리송?
อ่าย่าย่า
찰리송
นี่แหละ
Difficult. <laughs> Very difficult.
อ่า กูดกูดกูดอยากฟัง
찰리송
นะ
너무 어려운데. Very difficult.
อืม
어, wait, wait, wait.
ผมจะบอกให้ผมว่าเขาตั้งใจพูด เก่งแค่ไหนฉลาดแค่ไหนอะตั้งใจร้องเป็นภาษาใต้ด้วยอะ
아, 내가 무슨 찰리. ไม่คิดแล้วไม่ฝันว่าจะถึงวันนี้
I want listen แบบ no music อะ
아니, 아니,
อ่า no music เนี่ย
No music?
อ่า good good no music ไม่พูดเลย
어, wait, wait.
เก่งแค่ไหนอะร้องเป็นภาษาใต้ได้ด้วยอะ นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องต้อนะครับมีแต่จะเตะเนี่ยนะครับผม
ต้องการเพลงของคุณไหม หรือ คุณต้องการเพลงของฉัน
Yes my no my song โอแบบ you sing a song only แบบ sing a song เลย don't music อ่ะเออ
돈 music? 돈 music 하려면 이거 다운로드 받아야 되는데.
อืม
아, 오케이. 잠깐만요. <laughs> 이거 so difficult.
No music no open no open no open ดนแบบอะไรว่า beat อะ only แบบ sing a song เลย อืม แต่แม่งคุยไม่รู้เรื่อง เออ no sound อ่ะ อืม
เราทุกคนได้มาหลงรักกัน มีคงแต่มันชักจนสมสวรรค์ที่โรยปลื้มกลุ่มมาให้เธอกับฉัน เอาจริงๆรู้ไหมฉันนี่ได้คิดจะรักเธอ ให้ใจมันคงเป็นเธอที่นั้นได้เพื่อสบตา มัน หลงรักให้ฉันนะลงน้ำเมอมาให้เธอไปตั้งเสียห้องหัวใจ แต่วันหนึ่งเรื่องที่เธอกำลังฝันอยู่เธอห้องเคียงเธอเร็วห้อง เรื่องอู้สุดท้ายนี่มันคือเรื่องจริงเพราะฉันเองได้ตื่นมาอารมณ์ไปข้างใครของฉัน With you with you with you with With you. ไม่รู้เหมือนกันนะเวลาของเราจะมันจะเป็นยังไงแต่ว่าจะเป็นเองแต่ก็ว่านะ
เออ
Why you?
เอ
Why
อ
you?
สวดมนต์โคตรเก่งเลย เออ
I need practice.
เออ เออ ไม่ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะอืม
I need practice.
ลืม เออกูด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 
I need practice.
Yeah, you very good สวดมนต์เลย อืม
어, ฉัน need เวลา
ตกใจหมดเลยนึกว่าจะโชว์นิ้วกลางให้นะครับผมอืม เออเออ กูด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 เออทุกวันนี้ขอให้มีความสุขมาก
ขอบคุณชาลีชาลีวันนี้ขอให้ความสุขมากๆ
ๆอ้าว เออเออ โอเค
น่ารักน่ารักความ
thank you thank you
สนุกสนุก
เออสนุกสนุก see you วันละนิดวันละหน่อย thank you ขอให้วันนี้มีความสุข บอกเลย you อะไรนะแบบว่าดูแล FC ไทยแบบน่ารักน่ารัก thank you thank you มากๆอืม
FC ไทยน่ารักน่ารักมากๆ thank you.
เออ ขอบคุณมาก
Thailand
เออ
power.
เออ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 เจอกัน see you บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
เออเอออืม
Yeah. Thai power. Thai FC ขอให้มีความสุขนะ Thai FC ขอบคุณมากๆค่ะสนุกสนุก